จะเป็นยังไงเมื่อเธอถูกความตายไล่ล่า เพราะจริงๆแล้วตระกูลของเธอไม่ควรมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังสยองขวัญระทึกขวัญ เรื่อง Final Destination Bloodlines หนังปี 2025 นำแสดงโดยเคทลิน ซานตาฮัวนา ริชาร์ด ฮาร์มอน คาร์ลิน ซานตาจัวนา ชิโอบริโอน โอเวน จอยเนอร์ และเบรก แบสซิงเจอร์ หลังชายหนุ่มเซอร์ไพรส์หญิงสาวด้วยการใช้ผ้าปิดตา แล้วขับรถพาเธอมายังร้านอาหารสุดหรู เธอก็ตื่นเต้นสุดๆ พอร้านยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการ แต่เขากลับใช้เส้นสายจนพาเธอมาในวันเปิดตัวได้ ด้านชายหนุ่มเมื่อเห็นหญิงสาวประหม่าเพราะคิดว่าแต่งตัวไม่เหมาะ เขาก็บอกเธอใส่ชุดไหนก็สวย เธอที่มั่นใจขึ้นเลยควงแขนเขาเดินเข้าร้าน ซึ่งก็หันไปเห็นรปภ.กำลังดุเด็ก ให้อย่าเก็บเหรียญจากน้ำพุไม่เช่นนั้นจะโชคร้าย หลังชายหนุ่มกับหญิงสาวถ่ายรูปเสร็จ พอทั้งคู่ไปขึ้นลิฟต์ ตอนแรกหญิงสาวก็อยากรอก่อนเนื่องจากคนเยอะ ทว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกลิฟต์รับน้ำหนักไหว แม้เธอจะหวั่นๆเพราะมันดูน่าหวาดเสียว แต่ท้ายที่สุดลิฟต์ก็พาผู้โดยสารทั้งหมดมาถึงชั้นบนได้อย่างปลอดภัยเมื่อชายหนุ่มแจ้งชื่อกับพนักงานต้อนรับแต่ถูกปฏิเสธเพราะแขกมาเกินจำนวน อีกอย่างเส้นสายของเขาก็เป็นแค่พนักงานที่ถูกไล่ออกไปแล้ว พนักงานต้อนรับเลยเปลี่ยนไปสนใจแต่แขกที่มีฐานะแทน หญิงสาวที่เห็นเขารู้สึกแย่แต่อุตส่าห์พยายามก็ชวนเขาเดินดูวิวไม่ต้องนั่งโต๊ะกันก็ได้ ด้านหญิงสาวพอเห็นชายหนุ่มยังรู้สึกแย่ เธอก็บอกเธอโอเคแค่กลัวความสูงเท่านั้นเขาที่ได้รับดอกไม้เป็นการปลอบใจ แต่เห็นเธอโดนหนามตำเลยเป็นห่วง จนเธอต้องบอกแค่นี้ไม่ถึงกับตาย ขณะชายหนุ่มไปเอาแชมเปญแล้วหญิงสาวมองลงไปด้านล่างจนเกิดความรู้สึกกลัว ทันทีที่เขากลับมา เธอที่ไม่ไหวก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำโดยไม่รู้เลยว่าพอเธอเดินผ่านฟลอร์ชิ้นส่วนของโคมระย้าได้ตกลงมากระทบพื้นกระจกจนเกิดเป็นรอยร้าวส่วนนักร้องสาวหลังร้องเพลงจบก็ออกมาหาลูกชาย และพอหล่อนเห็นหญิงสาวกำลังอ้วกเลยทักเธอท้องได้กี่เดือน ตอนแรกหญิงสาวก็ปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ยอมรับว่าท้องได้ 1-2 เดือนทว่าแฟนหนุ่มยังไม่รู้เพราะเธอไม่กล้าบอก นักร้องสาวเลยให้กำลังใจ เมื่อชายหนุ่มเดินมาเจอหญิงสาวก็ชวนเธอขึ้นไปชมวิวทางด้านบน แล้วก็อาศัยจังหวะที่บรรยากาศเป็นใจขอเธอแต่งงาน เธอที่ตอนแรกตั้งใจจะบอกเรื่องตั้งท้องกับเขาก่อนเลยเครียดขึ้นมา เนื่องจากไม่รู้ว่าเขาจะพร้อมไหม ทันใดนั้นเธอก็สังเกตว่าเด็กคนเดิมถูกรปภ.ดุอีกแล้ว เพราะจะขว้างเหรียญเล่น เมื่อหญิงสาวกลับมาโฟกัสที่ชายหนุ่มกำลังขอเธอแต่งงาน ก็ตัดสินใจถาม เขาพร้อมจะใช้ชีวิตอยู่กับพวกเธอไหม เขาที่ได้ยินเขาแบบนั้นเลยดีใจในขณะที่เธอเองก็ดีใจมากเช่นกันที่รู้เขาอยากมีลูกกับเธอจังหวะที่ชายหนุ่มชวนหญิงสาวลงไปฉลองทางด้านล่างก็เป็นเวลาเดียวกับที่เธอเห็นเจ้าเด็กปาเหรียญแต่แทนที่เหรียญจะปลิวกลับถูกดูดมาในช่องระบายอากาศแล้วไปขัดเข้ากับใบพัดลมระหว่างที่ชายหนุ่มพาหญิงสาวมาเต้นด้วยกันที่ฟลอร์พื้นกระจกที่มีรอยร้าวเล็กๆก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นแถมคานที่รับน้ำหนักน็อตก็เริ่มหลุดโดยที่เหรียญก็เบียดใบพัดจนใบพัดหักกระเด็นไปถูกท่อแก๊สรั่วหญิงสาวที่สังหรณ์ใจแปลกๆเลยหยุดเต้นพร้อมกับมองไปรอบๆทันใดนั้นพื้นกระจกก็แตกคนที่ยังเต้นอยู่บนฟลอร์รวมถึงชายหนุ่มเลยร่วงตกลงไปทางด้านล่างนั่นเลยทำให้ทุกคนตกใจมาก หลังฝูงชนแตกตื่นพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดพ่อครัวก็ทำไฟไหม้ใส่แขกโดยที่แขกคนนั้นก็วิ่งทุรนทุรายไปใกล้จุดที่แก๊สรั่วสุดท้ายเลยเกิดระเบิดขึ้นโชคดีที่นักร้องสาวพาลูกไปซ่อนไว้ในตู้ได้ทันลูกชายเลยรอดมาได้ ส่วนหญิงสาวเมื่อจะวิ่งหนีลงบันไดเจ้าเด็กก็มาแทรกก่อนบันไดจะพังคนส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงบันไดเลยไม่รอดเธอเลยจะไปลงลิฟต์แทนทว่าก็โดนเบียดจนล้มเสียก่อนส่วนลิฟต์ที่รับน้ำหนักไม่ไหวรอกเลยพังส่งผลให้คนในลิฟต์ไม่รอดเช่นกันจังหวะที่หญิงสาวกับคนที่เหลือหาทางหลบหนีแต่หอคอยเอียงทุกคนยกเว้นเธอเลยไหลไปติดอยู่กับกระจกซึ่งเหรียญเจ้ากรรมก็ดันหล่นลงมาบนเปียโน เปียโนที่เสียสมดุลจึงร่วงลงไปกระแทกเข้ากับผู้คนที่ติดอยู่ตรงกระจกสุดท้ายคนพวกนั้นเลยร่วงโดยที่เจ้าเด็กก็กำลังหัวเราะที่ตัวเองรอดทว่าเปียโนก็ดันตกลงไปทับเจ้าเด็กเข้าพอดีพอดี ด้านหญิงสาวที่รอดชีวิตพอเห็นลูกของนักร้องเธอก็เข้าไปช่วยซึ่งก็ทันเวลาก่อนที่โครงสร้างจะถล่มเพียงแต่เธอกับเด็กก็ต้องกระโดดทว่าก็เกือบร่วงยังดีที่มีแหวนเกี่ยวไว้อยู่แต่สักพักแหวนก็รับน้ำหนักของทั้งคู่ไม่ไหวทั้งคู่เลยร่วงตกลงมาและทันทีที่หญิงสาวถูกเหล็กเสียบเสียชีวิตลงอย่างน่าสยดสยองสเตฟานีก็กรีดร้องพร้อมกับสะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้องเรียนนั่นเลยทำให้ครูไม่พอใจมาก ตกดึกเมื่อสเตฟานียังคงฝันร้ายถึงเรื่องเดิมๆเธอก็ปรึกษาเพื่อนสาวเพราะฝันถึงหญิงสาวที่เสียชีวิตหรือยายของเธอมาหลายเดือนแล้วจึงรู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าเพื่อนก็บอกเพื่อนก็จะบ้าเหมือนกันเพราะไม่ได้นอนจึงแนะนำให้เธอกลับบ้านแล้วไปคุยกับใครก็ได้ที่รู้เรื่องของยายไม่อย่างนั้นเธอจะไม่ได้เสียชีวิตเพราะฝันแต่เพื่อนจะเป็นคนเก็บเธอเอง เมื่อสเตฟานีตัดสินใจกลับบ้านทันทีที่เจอพ่อเธอก็ถามหากล่องเก็บของของแม่เนื่องจากอยากรู้เรื่องของยายแม่พ่อจะอยากช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะพ่อทิ้งของพวกนั้นตั้งแต่แม่หนีไปแล้วนั่นเอง จังหวะที่สเตฟานีคุยกับพ่อแล้วเห็นน้องชายจะไปบ้านลุงเธอก็อาสาไปส่งเพราะอยากเจอทุกคนอยู่พอดีพ่อจึงเตือนถ้าไปบ้านนู้นก็อย่าพูดถึงยายให้ลุงได้ยินก็แล้วกันระหว่างเดินทางเมื่อสเตฟานีเห็นน้องเฉยเมยเธอก็ชวนคุยซึ่งน้องก็สงสัยเธอกลับมาทำไมเพราะตั้งแต่ไปเรียนมหาวิทยาลัยเธอแทบจะไม่กลับมา เธอก็บอกความจริงว่าเธอถูกพักการเรียนเนื่องจากช่วงหลังๆเธอไม่อยากนอนเพราะทุกครั้งที่หลับตาเธอจะฝันร้ายถึงยายเสมอ น้องที่ได้ยินแทนที่จะเศร้ากลับขำเพราะสะใจที่คนเรียนดีอย่างเธอถูกพักการเรียนเมื่อสเตฟานีพาน้องมาถึงบ้านลุงเธอก็ได้เจอกับลูกๆของลุงซึ่งประกอบไปด้วยเอริกลูกชายคนโตจูนลูกสาวคนกลางและบ๊อบบี้ลูกชายคนเล็ก หลังสเตฟานีคุยกับญาติๆแล้วเข้าไปทักทายลุงกับป้าเธอที่รับปากพ่อไว้ว่าจะไม่ถามถึงยายก็ผิดสัญญาแม้ลุงจะไม่ได้โกรธแต่ก็ไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟังจนกระทั่งลูกๆของลุงมาได้ยินเลยพากันพูดถึงจนเธอได้รู้ยายยังอยู่เพียงแต่เป็นคนเสียสติแถมยังเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ของเธอเพี้ยนไปด้วย ส่วนลุงที่ถูกสเตฟานีตอแยก็ยอมบอกหลังจากที่พ่อของลุงหรือตาเสียยายก็สติแตกขังแม่กับลุงไว้ในบ้านไม่ยอมให้ไปโรงเรียนเนื่องจากกลัวนั่นกลัวนี่แถมสุดท้ายมันยังเกิดขึ้นจริงกับคนนั้นคนนี้โชคดีที่ได้ทางการมาช่วยลุงกับแม่จึงต้องไปอยู่สถานสงเคราะห์ทว่ายายก็ยังจะคอยตามดูแถมพอมีครอบครัวยายยังจะส่งจดหมายน่ากลัวเกี่ยวกับความตายมาให้อีกพวกเราเลยต้องย้ายบ้านหนีมาเรื่อยๆเพื่อยายจะติดต่อไม่ได้ หลังสเตฟานีขอดูจดหมายที่ยายส่งมาแต่ลุงไม่ให้แถมยังเตือนให้เธออยู่ห่างจากยายเพราะยายเป็นผู้หญิงโรคจิตเมื่อสเตฟานีเห็นลุงไม่อยู่เธอก็ไปขอความช่วยเหลือจากป้าป้าที่สงสารและยอมบอกเธอว่าจดหมายพวกนั้นอยู่ที่ไหนครับขณะสเตฟานีไปรื้อดูจดหมายแล้วเห็นภาพยายสมัยยังสาวก็มั่นใจว่ายายคือผู้หญิงในฝันของเธอจริงๆเธอที่มีที่อยู่ยายแล้วก็ออกเดินทางไปหายาย เมื่อสเตฟานีมาถึงแล้วเห็นบ้านยายเหมือนป้อมปราการป้องกันอันตรายจากโลกภายนอกเธอก็เริ่มกังวลว่าหรือยายจะเป็นบ้าจริงแต่โดยที่อยากไขปริศนาเรื่องความฝันเธอจึงจำเป็นต้องเข้าไปพบยายซึ่งในตอนแรกยายก็ไล่เธอยิงกับหมูกับหมาแต่พอรู้เธอคือหลานยายก็ยอมเปิดประตูให้แต่ก็ไม่วายเตือนให้เธอทิ้งสัมภาระทุกอย่างไว้ด้านนอกหลังสเตฟานีได้เจอยายยายก็ดูโรคจิตอย่างที่ลุงว่าไว้ไม่มีผิดเพราะดูจะระแวงไปหมดว่าความตายจะมาพรากชีวิตไปด้วยวิธีการไหนบ้าง เมื่อยายถามไถ่สารทุกข์สุขดิบสเตฟานีแล้วรู้แม่ทิ้งเธอไปตั้งแต่เธอ10 ขวบส่วนที่เธอมาหายายก็เพราะช่วงนี้ฝันเห็นยายอยู่ที่ร้านอาหารหลายครั้งทว่ายังไม่ทันจะเล่าจบยายก็พูดออกมาเสียก่อนไม่มีใครในร้านนั้นรอดเลยใช่ไหมและทันทีที่เธอตอบว่าใช่ยายก็บอกนั่นไม่ใช่ความฝันแต่เป็นลางสังหรณ์ของยาย เมื่อยายเล่าอดีตให้สเตฟานีฟังก็ทำให้รู้ขณะตาหรือชายหนุ่มกำลังจะขอยายแต่งงานยายที่เห็นภาพนิมิตว่าจะไม่มีใครในที่นี้รอดชีวิตยายที่รู้ว่าความตายกำลังจะทำอะไรก็เข้าแทรกแซงโดยการไปหยุดยั้งไม่ให้เจ้าเด็กโยนเหรียญหาฝาไปครอบอาหารที่พ่อครัวกำลังปรุงจากนั้นก็ไปแย่งไมค์จากนักร้องพร้อมบอกให้แขกทุกคนหยุดเต้นเพราะฟอกำลังร้าวและโครงสร้างของตึกนี่ไม่ได้มาตรฐานจึงเสร็จเร็วก่อนกำหนดสุดท้ายยายเลยถูกรปภ.รวบตัวทว่าก็ช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ได้ หลังสเตฟานีฟังยายเล่าจบ เธอก็สงสัย ในเมื่อยายหยุดหายนะนั่นได้ทำไมเธอถึงฝัน ยายก็อธิบาย เพราะความตายไม่ชอบให้ใครมาทำลายแผน ดังนั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา มันเลยค่อยๆไล่เก็บทุกคนที่เคยอยู่ที่ร้านหรูนั่น รวมถึงปู่ก็ด้วย เมื่อสเตฟานีได้ยินยายบอก ยายพยายามหาทางป้องกันไม่ให้มันมาเล่นงานยายได้อยู่หลายปี แต่สุดท้ายยายก็ถูกมันจับได้ เพราะยายเป็นมะเร็ง เธอก็พบนั่นเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เธอเริ่มฝัน จังหวะที่ยายหยิบบันทึกที่ยายค้นคว้าตลอดชีวิตมาให้สเตฟานีดูว่าความตายมันมีวิธีเก็บเราได้ยังไงบ้าง ยายก็เผลอชนแว่นขยาย จนมันรวมแสงไปกระทบกับเชือกทว่ายายก็ยังจมูกดีอยู่ ดังนั้นพอได้กลิ่นควันยายเลยด่ามัน จากนั้นก็เขวี้ยงของใส่แว่นขยายเพื่อให้หันไปทางอื่น เธอที่เริ่มเชื่อลุงที่ยายคงเป็นบ้าจริงๆเพราะพูดคนเดียว แถมยังจะมาสอนวิธีหนีมันให้ เธอที่เริ่มกลัวก็อ้างจะต้องกลับไปเรียนแล้วครับ เมื่อสเตฟานีโดนยายรั้งโดยการบอกยายไม่เหลือเวลาแล้ว เธอไม่เข้าใจเหรอความตายกำลังตามล่าครอบครัวเรา เธอก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ ดังนั้นเลยรีบกล่าวลาแล้วหุนหันออกจากบ้าน ยายที่เป็นห่วงเลยบอกให้เธอกลับมาเอาบันทึกก่อนทว่าเธอก็เดินหนี ส่วนยายแม้จะรู้ถ้ายายก้าวขาออกจากบ้านจะเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้ายยายก็ตัดสินใจเอาบันทึกไปยัดใส่มือเธอ พร้อมบอกในนี้มีทุกอย่างที่เธอจะต้องรู้เพื่อใช้ปกป้องครอบครัว ซึ่งถ้าเธอไม่เชื่อยายก็ควรเชื่อในสิ่งที่ได้เห็น และทันทีที่ยายพูดจบ ยายก็ถูกแท่งเหล็กพุ่งเข้ามาเสียบ เธอที่เห็นยายเสียชีวิตลงไปต่อหน้าต่อตาเลยถึงกับตกใจมากขณะทุกคนมาร่วมงานศพยาย แล้วสเตฟานีเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ยายบอกเป็นความจริงหรือเปล่า แม่ก็มาส่งยายเป็นครั้งสุดท้าย เนื่องจากลุงอีเมลไปบอก เธอที่ยังโกรธแม่อยู่เลยไม่ขอร่วมงาน น้องเลยตามมาคุย และพอรู้เหตุผลน้องก็เหน็บ เธอจะว่าแม่ทำไม ในเมื่อเธอเองก็ทำเหมือนแม่เป๊ะ แถมไม่ใช่เพิ่งจะมาเป็นตอนที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยด้วย เธอกับน้องเลยมีปากเสียงกัน จังหวะที่สเตฟานีอยู่บ้านคนเดียวก็เริ่มระแวงว่าความตายจะมาเล่นงานทุกคนจริงหรือเปล่า ทางด้านครอบครัวกำลังจัดเลี้ยงกันเล็กๆ แต่บ๊อบบี้ก็ดันทำแก้วแตกจนเศษแก้วตกลงไปในถังน้ำแข็ง ส่วนแม่ก็ทำคุกกี้เนยถั่วมาโดยลืมไปว่าบ๊อบบี้แพ้ถั่ว ขณะลุงขึ้นไปกล่าวไว้อาลัยให้กับยาย แล้วจูนดื่มน้ำเลยรู้สึกระคาย เพราะในน้ำมีแมลงไม่ใช่เพราะโดนกระจก ก็เป็นเวลาเดียวกับที่สเตฟานีหยิบบันทึกขึ้นมาดูว่ามันมีวิธีสังหารเรายังไงบ้างทางเอริกก็จุดไฟไม่ติดเลยตบถังแก๊ส ส่วนบ๊อบบี้ก็เรียกน้องให้มาเล่นเทมโบลีนด้วยกัน โดยไม่รู้เลยว่าข้างใต้มีคราบถูกวางทิ้งไว้ จังหวะที่สเตฟานีไล่ดูข่าวใครเสียชีวิตอะไรยังไงบ้าง จู่ๆกรอบรูปก็ตกแตก เธอเลยตกใจ ส่วนเอริกหลังพยายามจุดไฟอยู่นานไฟก็ลุกพลึบขึ้นมาโชคดีที่หลบทันขณะสเตฟานีหยิบเศษกระจกขึ้นมาดูลุงที่กำลังเคี้ยวน้ำแข็งเล่นก็เข้าไปชวนแม่คุยพร้อมเกลี้ยกล่อมให้แม่กลับมาอยู่ด้วยกันแต่แม่ก็ปฏิเสธเนื่องจากรู้สึกครอบครัวจะดีถ้าไม่มีแม่อยู่ด้วย ระหว่างสเตฟานีพยายามติดต่อน้องเพราะมีลางสังหรณ์ไม่ดีน้องกับบ๊อบบี้ก็เรียกพ่อและลุงให้มาเล่นเทมโบลีนด้วยกันพ่อเลยไม่ได้กลืนเศษแก้วเข้าไปหลังลุงขึ้นไปเล่นเทมโบลีนแล้วมันใกล้จะขาดแหล่ไม่ขาดแหล่แม่ที่สังเกตเห็นคราดเข้าพอดีก็รีบไปเก็บคราดทันใดนั้นป้าก็วางชามไปชนขวดเครื่องดื่มที่เอริกทิ้งไว้ขวดเลยตกไปถูกปุ่มเปิดเครื่องเป่าลมจนทำให้คราดและอุปกรณ์อื่นๆล้มโดยที่สเตฟานีก็ขับรถมาถึงบ้านลุงพอดีเช่นกันจังหวะที่แม่เข้ามาทักสเตฟานีแต่เธอมัวมองดูอันตรายที่อาจเกิดขึ้นทันใดนั้นบ๊อบบี้ก็ทำเทมโบลินขาดทุกคนเลยหันไปมองจนเกมตึกถล่มที่กำลังเล่นลงไปทับแก้วคว่ำเศษแก้วเลยกระเด็นไปอยู่ที่พื้นหญ้าด้านทุกคนเมื่อเห็นบ๊อบบี้ไม่เป็นอะไรลุงที่เดินลงมาจากเทมโบลินก็เหยียบเศษแก้วเข้าในขณะที่ลมก็ดันคลาดจนมันตกลงมาเปิดเครื่องตัดหญ้าทำงานดังนั้นทันทีที่ลุงล้มเครื่องตัดหญ้าเลยไถลุงเข้าไปด้วยนั่นเลยทำให้ทุกคนตกใจมาก หลังงานศพลุงเมื่อสเตฟานีหยิบบันทึกของยายมาศึกษาเธอก็พบข้อความที่ยายเขียนเอาไว้ว่า JB พบผู้รอดชีวิตจากความตายทว่าเธอก็ไม่รู้คนที่ชื่อ JB เป็นใครต่อมาสเตฟานีก็เรียกทุกคนมาประชุมเพื่อจะอธิบายบันทึกของยายว่าจริงๆแล้วคนที่อยู่ในร้านอาหารวันนั้นต้องเสียชีวิตทุกคนแต่ยายช่วยเอาไว้ได้ความตายจึงค่อยๆมาตามล่าทุกคนตามลำดับที่ยายเห็นในนิมิตจนกระทั่งมาถึงยายและเด็กผิวดำอีกคนแต่ด้วยที่มันใช้เวลานานคนที่ควรจะเสียชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นเลยมีครอบครัวมันเลยจะต้องตามมาเก็บพวกเราด้วยยกเว้นแค่พ่อกับป้าเนื่องจากไม่ใช่ญาติทางสายเลือดและถ้าเธอคิดไม่ผิดถัดจากลุงมาก็จะเป็นเอริกตามมาด้วยจูนบ๊อบบี้แม่เธอและสุดท้ายคือน้องชายทว่าก็ไม่มีใครเชื่อเธอเลยสักคน หลังทุกคนแยกย้ายขณะเอริกไปทำงานเจ้าของร้านก็ให้เอริกอยู่ปิดร้านเพราะตัวเองจะกลับก่อนนั่นเลยทำให้เอริกเซ็งมาก ขณะเอริกเก็บกวาดร้านโดยความคิดถึงพ่อก็จะสักชื่อพ่อที่แขนซึ่งระหว่างสักเขาก็เปิดเพลงเสียงดังๆฟังไปด้วยลำโพงเลยสั่นจนตุ๊กตาตกไปชนนั่นชนนี่สุดท้ายเลยทำให้แก้วหล่นลงมาแตกเขาจึงไปเก็บกวาดโดยไม่รู้เลยว่าเก้าอี้ได้เลื่อนไปชนเข้ากับแกลลอนบรรจุสารไวไฟจนมันหกลงพื้นส่วนสายคล้องพัดลมเพดานก็ดันหลุดไปเกี่ยวเข้ากับห่วงจมูกของเขาเข้าพอดีอีกพัดลมที่ยังคงหมุนอยู่เลยค่อยๆพันเกี่ยวเขาสูงขึ้นโดยที่เขาก็พยายามจะแกะสายคล้องออกแต่ก็แกะไม่ได้สักทีแถมขาที่ห้อยตองแต่งก็ยังเตะไปโดนโคมไฟลงไปที่สารไวไฟอีกเพลิงเลยลุกท่วมร้านทันใดนั้นเขาก็เอาสายคล้องออกได้สำเร็จทว่าก็ลงพื้นส่วนสารไวไฟก็หกเพิ่มเพลิงจึงยิ่งลุกไหม้โดยที่เขาก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด รุ่งเช้าสเตฟานีก็เข้าไปปลุกน้องเนื่องจากพยายามติดต่อหาเอริกทั้งคืนแต่ติดต่อไม่ได้ตอนแรกน้องก็ไม่สนใจแต่พอรู้ข่าวจากเพื่อนเมื่อคืนร้านสักไฟไหม้น้องก็เริ่มใจคอไม่ค่อยดีแต่ระหว่างขับรถไปหาสเตฟานีก็เกือบขับรถชนคนข้ามถนนแล้วพอเห็นคนคนนั้นคือเอริกทั้งคู่ก็ดีใจที่เอริกยังปลอดภัยดีครับ หลังสเตฟานีรู้เอริกแค่ได้รับบาดเจ็บเธอก็ไม่เข้าใจทำไมความตายถึงเล่นงานเขาแค่นี้เธอเลยเดินตามเขาไปด้วยความเป็นห่วงซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่จูนจะออกไปวิ่งดังนั้นวิธีการสังหารที่เธอคาดว่าจะเกิดขึ้นกับเอริกเลยไปเกิดขึ้นกับจูนแทนคือเด็กๆเตะบอลโดนจูนจูนเลยตกถังขยะจากนั้นรถขยะก็มาเก็บจูนเลยถูกรถขยะบดขยี้สเตฟานีกับทุกคนที่พยายามจะตามไปช่วยแต่ไม่ทันจึงรู้สึกเสียใจมากขณะบ๊อบบี้บ่นว่าทุกคนน่าจะเชื่อสเตฟานีเธอก็บอกเธอคิดผิดพอลำดับไม่ได้เป็นไปอย่างที่เธอบอกป้าที่ได้ยินเธอโทษตัวเองก็อธิบายป้าเองต่างหากที่ผิดเพราะลูกคนแรกตามสายเลือดคือจูนไม่ใช่เอริกเนื่องจากตอนนั้นป้ากับลุงมีปัญหากันเอริกจึงไม่ใช่ลูกของลุงนั่นเลยทำให้เอริกเสียใจแล้วยิ่งรู้พ่อที่แท้จริงของตนเป็นใครเอริกก็โกรธป้ามากหลังทุกคนได้รู้ความจริงและบ๊อบบี้เชื่อตัวเองจะเป็นรายต่อไปก็ขอให้สเตฟานีช่วยเนื่องจากเธอเป็นคนเดียวที่รู้ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นพอที่เห็นทุกคนเชื่อเธอแถมแม่ยังร่วมผสมโรงพอก็โมโหแม่จนไม่อยากจะอยู่คุยกับทุกคนอีกเมื่อทุกคนช่วยกันคิดวิเคราะห์และหาข้อมูลคนที่ชื่อ JB เป็นใครในที่สุดทุกคนก็รู้ JB ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งทุกคนเลยจะไปหา JB เนื่องจากบ๊อบบี้ไม่กล้าจะอยู่บ้านคนเดียวเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทว่าก่อนที่จะขึ้นรถเอริกที่เป็นห่วงบ๊อบบี้ก็ตัดสินใจไปกับทุกคนด้วยครับ ระหว่างเดินทางสเตฟานีกับแม่ก็ได้ปรับความเข้าใจกันจนเธอได้รู้ที่แม่หนีไปก็เพราะยายสอนให้แม่มองเห็นความตายแม่ที่กังวลไปหมดจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกๆเลยเลือกที่จะเดินออกมาเพราะไม่อยากให้พวกเธอต้องเติบโตขึ้นมาเป็นแบบแม่นั่นเองหลังทุกคนเดินทางมาถึงโรงพยาบาลแล้วได้เจอกับคนชื่อ JB ก็ได้รู้ JB คือเด็กชายผิวดำที่ยายช่วยไว้และเป็นคนสุดท้ายที่จะต้องเสียชีวิตครับด้าน JB เขาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเขากับยายเป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอดส่วนที่ยายบอกเขาเจอคนที่หยุดความตายได้ก็เป็นเรื่องจริงเรามีวิธีรอดได้2วิธีคือไม่ฆ่าก็ตายหรือพูดง่ายๆก็คือเราสังหารคนอื่นเพื่อเอาเวลาที่เหลืออยู่ของคนคนนั้นและตายก็คือการทำลายวงจรโดยการทำให้หัวใจหยุดเต้นและฟื้นขึ้นมา เพียงแต่ที่ยายกับเขาไม่ลองทำวิธีหลังก็เพราะมันเสี่ยงเกินไปเนื่องจากถ้าเราเข้าไปแทรกแซงแล้วแพ้ทุกอย่างมันจะพังพินาศไปหมดอีกอย่างตอนนี้เขาก็ไม่มีทางหนีได้แล้วเพราะกำลังป่วยเหมือนยายที่สำคัญสิ่งที่เราไม่ควรลืมคือวันหนึ่งเราทุกคนจะต้องตายหลัง JB ยอมรับโชคชะตาหากทุกคนจากไปก็จะถึงคิวของตัวเอง JB จึงขอไปมีความสุขกับเวลาที่เหลือทุกคนก็เครียดเอริกเลยเสนอให้บ๊อบบี้เสียชีวิตแล้วทำให้ฟื้นขึ้นมาเพื่อทำลายวงจรซะทว่าทุกคนก็ไม่เห็นด้วยเอริกเลยอาศัยจังหวะที่แม่เข้าไปปลอบสเตฟานีและน้องพาบ๊อบบี้ออกไปทำตามแผนที่ตัวเองคิดขึ้นเมื่อบ๊อบบี้ฟังแผนของเอริกที่จะให้เขากินถั่วจนเสียชีวิตเพราะยังไงซักก็อยู่ที่โรงพยาบาลจึงจะมีคนมาช่วยเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แน่บ๊อบบี้ก็หวั่นใจทว่าพอเห็นเอริกมองไปที่ทารกว่าหรือจะให้เลือกอีกวิธีคือการชิงเวลาของคนอื่นมาดีบ๊อบบี้ก็ยอมตกลงหลังเอริกพาบ๊อบบี้ไปซื้อถั่วจากตู้แต่สินค้าไม่ยอมหล่นเอริกก็ทุบตู้จนกระจกร้าวแล้วเอียงตู้เพื่อให้สินค้าหล่นแม้จะลำบากจนเกือบทำให้ตู้ล้มทับบ๊อบบี้แต่สุดท้ายสปริงก็ทำงานทั้งคู่เลยได้สินค้ามา จังหวะที่เอริกพาบ๊อบบี้เข้าไปแอบที่ห้องแล้วให้บ๊อบบี้รอก่อนเพราะเอริกจะออกไปเอารถเข็นทันทีที่เอริกปิดประตูแผ่นรองเขียนก็ตกไปโดนปุ่มจนเครื่อง MRI ทำงานส่วนแม่สเตฟานีและน้องเมื่อรู้เอริกกับบ๊อบบี้หายไปทั้งหมดก็ช่วยกันตามหาโดยที่เอริกก็ไปเอารถเข็นมาได้พอดีดังนั้นพอเห็นน้องโทรหาบ๊อบบี้เอริกจึงยังไม่ให้รับสายแต่บอกให้บ๊อบบี้ทำตามแผนก่อน จังหวะที่เอริกแย่งปากกา AP มาจากบ๊อบบี้และพูดจาหวานล้อมจนบ๊อบบี้ยอมกินถั่วพอเริ่มจะมีอาการแพ้บ๊อบบี้ก็เข้ามาแย่งปากกาแต่เอริกก็ไม่ให้พร้อมสั่งบ๊อบบี้ให้รีบขึ้นมานั่งบนรถเข็นครับด้านน้องมาโทรหาบ๊อบบี้อีกครั้งทางเครื่อง MRI ก็เริ่มดูดทุกอย่างที่เป็นโลหะดังนั้นโทรศัพท์และห่วงต่างๆที่อยู่ในตัวของเอริกเลยถูกกระชากออกจากตัวแถมรถเข็นยังดันเอริกเข้าไปติดกับเครื่อง MRI อีกสุดท้ายเอริกเลยถูกโลหะบีบอัดร่างกับเครื่องจนเสียชีวิตลง จังหวะที่เครื่อง MRI ยังคงทำงานและบ๊อบบี้เห็นปากกาอยู่ในมือเอริกเลยพยายามกระเสือกกระสนจนช่วยชีวิตของตัวเองเอาไว้ได้พยาบาลที่พบเห็นความผิดปกติก็เปิดประตูเข้ามาดูนั่นเลยทำให้สปริงพุ่งทะลุตู้ขายสินค้าเข้ามาเสียบบ๊อบบี้จนเสียชีวิตคาที่แม่สเตฟานีและน้องที่ได้ยินเสียงพยาบาลกรีดร้องก็รีบวิ่งเข้ามาดูแล้วพอเห็นบ๊อบบี้ไม่รอดทุกคนก็ตกใจมากด้านสเตฟานีเมื่อเห็นน้องไม่เข้าใจทำไมเอริกถึงเสียชีวิตทั้งที่ไม่ใช่ลูกหลานของยายเธอก็บอกคงเพราะไปแทรกแซงอย่างที่ JB บอกไว้ แม่ที่ได้ยินก็เสนอให้ทุกคนรีบออกไปจากที่นี่เพราะมันไม่ปลอดภัย น้องเลยถามแล้วเราจะไปไหนได้สเตฟานีเลยตอบบ้านยายเพราะถ้ายายไม่ออกมายายก็ยังจะปลอดภัยถ้าอยู่ที่นั่นเมื่อทุกคนตกลงกันได้ว่าแม่จะเสียสละขังตัวเองไว้ในบ้านยายเพื่อให้ลูกๆปลอดภัยสเตฟานีกับน้องก็ขอไปส่งแม่เพราะมันคงไม่ยอมให้แม่ไปถึงที่นั่นได้ง่ายๆแน่แม่ก็ยอมตกลงและพอทุกคนเข้ามาสวมกอดกันสเตฟานีก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเหรียญที่อยู่ในบันทึกของยายหล่นและหญิงชราคนหนึ่งเก็บไป หลังแม่เกือบถูกรถชนเลยเปลี่ยนให้สเตฟานีมาเป็นคนขับพอทั้งหมดไปถึงบ้านยายแล้วสเตฟานีรู้สึกเหมือนพยายามจะขัดขวางไม่ให้แม่เข้าไปในบ้านได้สำเร็จเธอก็ตัดสินใจขับรถพุ่งชนรั้วทว่าพอจะลงจากรถเธอก็ปลดเข็มขัดนิรภัยไม่ได้เธอเลยบอกให้แม่กับน้องเข้าไปก่อนเพราะถ้าแม่ปลอดภัยเธอก็จะไม่เป็นอะไรนั่นเองทว่าจังหวะที่แม่จะเปิดประตูเข้าบ้านแล้วคิดว่าทุกคนจะปลอดภัยสะเก็ดไฟจากการที่ไฟฟ้าขัดข้องก็ดันปลิวเข้าบ้านส่วนเชือกคล้องกระถางก็ขาดกระถางเลยตกลงไปกระแทกท่อจนทำให้แก๊สรั่วดังนั้นพอสะเก็ดไฟไปสัมผัสเข้าจึงเกิดการระเบิดขึ้นรถเลยถูกแรงระเบิดจนตกลงไปในน้ำขณะสเตฟานีดิ้นทุรนทุรายเพราะปลดเข็มขัดไม่ได้และกำลังจะจมน้ำก็เป็นเวลาเดียวกับที่น้องถูกบางอย่างล้มทับเลยขยับหนีไม่ได้แถมเสาไฟฟ้าก็กำลังจะล้มทับน้องอีกโชคดีที่แม่ยังรอดแล้วมาช่วยยกของนั่นออกน้องเลยหนีทันทว่าพอน้องเห็นแม่เสียชีวิตน้องก็เสียใจมาก เมื่อน้องตั้งสติได้ก็รีบไปช่วยสเตฟานีเพราะเธอกำลังจะขาดอากาศหายใจทว่าเธอก็ดิ้นจนน้องทำมีดหล่นแถมยังบาดตัวเองทว่าสุดท้ายพอเธอหมดลมหายใจน้องก็ช่วยเธอจากนั้นก็ทำการผายปอดจนเธอกลับมามีชีวิตอีกครั้งทั้งคู่เลยดีใจที่สุดท้ายทั้งคู่ก็รอดเพียงแต่ทั้งคู่จะไม่ได้เจอแม่อีกเพราะแม่ได้จากทั้งคู่ไปแล้วนั่นเองหลังเรื่องราวทุกอย่างจบลงขณะสเตฟานีไปส่งน้องรับสาวคนสนิทเพื่อไปงานพร้อมด้วยกันระหว่างจัดแจงดอกไม้ให้น้องเธอก็ถูกหนามทิ่มซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่หญิงชรากำลังจะหยิบเหรียญจ่ายค่าคุกกี้แต่เหรียญที่หล่อนเก็บได้ตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็ดันหล่นแล้วกลิ้งไปติดอยู่ตรงรางรถไฟ จังหวะที่พ่อของสาวคนสนิทเข้ามาทักทายสเตฟานีเรื่องที่น้องชายช่วยเธอพ่อของสาวคนสนิทที่เป็นหมอก็อธิบายว่าจริงๆน้องไม่ได้ช่วยเธอจากความตายเพราะในทางการแพทย์เธอยังมีชีวิตอยู่เนื่องจากตอนนั้นหัวใจของเธอไม่ได้หยุดเต้นเธอแค่หมดสติจากนั้นน้องก็ช่วยทำให้เธอกลับมาหายใจ นั่นเลยทำให้เธอกับน้องเป็นกังวล แล้วทันทีที่เธอเริ่มสังหรณ์ใจว่าความตายจะมาทวงชีวิตของเธอกับน้องรถไฟที่กำลังวิ่งมาก็เกิดตกรางแล้วจะเข้ามาชนเธอกับน้องเลยรีบวิ่งหนีทว่าสุดท้ายก็ไม่ทัน สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของสเตฟานีที่ฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆจนได้รู้ความจริงว่ายายของเธอได้ฝืนความตายจนทำให้ครอบครัวของเธอยังมีชีวิตอยู่ได้ดังนั้นพอยายกำลังจะเสียชีวิตมันเลยตามมาเล่นงานเธอและครอบครัวเธอที่ได้รับความรู้จากยายจึงพยายามต่อสู้แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีใครหนีความตายไปได้ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Final Destination Bloodlines หนังภาคที่ 6 หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.9 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ